สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้เรามาหาหญ้าธรรมชาตินะคะ พาเด็กๆมาด้วย พาเด็กหน่อยมานำค่ะพี่น้อง สามี นี่ลงตัดโหลดนี่ คุณชายทอง ก็ตาเมื่อยแต่เจ้า หึ ก็สิเมื่อยแต่ ใส่
ปลาคือสิหลาย
ปลาคือสิหลาย หลายแล้วเบิ่งบ่อนบุบะบุบะอยู่
ไปได้บ่
ไปเบิ่งลองไปเบิ่ง ลมบ่ สนมนะคะ
เฮ้ยไปได้อยู่
เออเอาพ่นนั่นก่อนก็ได้
เพื่อนมัน ตัดไป
นู่นนะคะ เด็กๆ แต่ว่ามองหาปลาไปตาหาดีเนาะใส่ม่องก็สิถึงเอาเหี้ยมาใส่เอาแม่ลงไปมันลมแห้ง ลงไปนี่ลมคักเลยล่ะเนาะเพราะว่า
ปลาบ่อน
ปลาบ่อนดีมั้ง
นี่หมอปลา
ผักบุ้งก็มีเด้อพี่น้องแม่ขายเก็บไปแล้วผักบุ้ง ยอดอ่อนๆ หญ้าสารพัดเลยค่ะ เอาไปให้สาวอุ้มกับแม่
นี่ไปเอาดอนนั่นแหละเฮียลงมา
ใส่ เจ้าดอนนั่น โอ้ยไปยากมันบ่แม่นวันแนวเสียน เด็กๆนะคะ ที่เล่นน้ำแล้วคุณ ให้เบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำก่อน หาหยังล่ะ ตัง สามีนะคะ เออ ไปแล้วเพชร เพชรอาบน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้ว สบายคุณนาย <laughs> ลอยน้ำแข่งกัน มวนกรุบเลยพี่น้อง เออเออเออ เออไปได้บ่นั่นนั่นติดลมแล้วติดลมแล้วติดลมแล้ว <laughs> ผิดหน่อย คุณนายอาบน้ำก่อนเย็นสบายเย็นฉ่ำใจดีจัง <laughs> ลงน้ำแล้วเด้อ ฮั่น ไปแล้ว ลงว่าท้องลงน้ำว่าท้อง กล้าลงบ่โอ้โอ้โอ้ขึ้นได้บ่ติดลม ท้องบ่กล้าลงนางแนม นั่น อาบน้ำแล้วสบายโตแล้ว ท้องอยากลงอยู่บ่กล้าลงพี่น้อง นั่งเฝ้าน้ำ ต่างส่วนลงวะพาลงเร็วพาท้องลงน้ำแล้ว นี่คนชายเพชรนะคะ พาเด็กหน่อยมาเที่ยวมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพ่ออู๊ดก่อนนะคะ คือบ่ งามบ่ พอได้อยู่ติ ยาไปให้สาวอุ้มนะคะ เสียดายพี่น้องบ่ได้เอาอันนั้นมา บ่ได้เอาแนวหอบมาเนาะค่ะบ่ได้ถุงปุ๋ยมานำ <laughs> คุณนาย ลงน้ำมาเรียบร้อยแล้ว มีปิงบ่ ฮะ เช็คยังมีปิงบ่ คุณเพชรก็ลงน้ำเรียบร้อยแล้ว บ่กล้าลงแต่คุณชายทอง แน่ไปขับอีหยังมาเพชรเพชรโอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วซักแล้ว ฮะฮะฮะ ฮะฮะ นั่นนั่นนั่นอีหยังล่ะอาทิมอาทิม โอ้ย ซักเด้อซักเดินแล้วเอาเอา ปะปะ มวนแห้ง เห็นนกตาย ไปแล้วคุณ อันนี้อยู่กับสามีนะคะ มาหาอาหารให้สาวอุ้มค่ะ คุณชายเจ้าสมาง บ่กล้าลงน้ำ ไม่กำลังใจพอตีท้อง อันนั้นบ่ฮู้อยู่ พ่ออิหยังนั่น พาออกมา เที่ยวนะคะ พาเด็กๆออกมาเที่ยว ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังล่ะพ่อยังล่ะ ฮะ มันก็ตื่นแห้งแต่พ่อยังอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ